พี่ๆเพื่อนๆลุงป้าน้าทุกๆท่านนะ ลองฟังเสียงคุณยายไอไง เฮ้ย อะไร มันเจออะไร เฮ้ย ยาย เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เสือ เสือ คุณยายวิ่งหาย เสือ คุณยายวิ่งไป เฮ้ย เฮ้ย ไป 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 ว่าเกสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะครับ อยู่กับผมบาสเดินป่าพาหลอน วันนี้ผมก็มากันสองคนมาน้องเฟิร์ส
สวัสดีครับ
เมื่อวานพี่เบิร์ดได้บอกผมว่าพี่เบิร์ดมา location เสือสมิง มาดูร่างยายปอบที่ยายปอบโดนเสือสมิงทำร้าย พี่เบิร์ดก็บอกผมว่าบาสไปดูบ้านยายปอบดิเผื่อเจอร่างยายปอบนะ ผมก็เลยมา วันนี้ผมก็มากับน้องเฟิร์ส น้องเฟิร์สชวนผมด้วย <coughs> คลิปนี้ผมก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปผมต่อๆไป ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันครับลียาวะ
ดีอะ
ไป ลีกว่าวันนี้ผมก็เอาไฟฉายมาให้น้องด้วยนะลีกว่าเดี๋ยวไปอู้อันนี้เยอะแล้วครับเดี๋ยวผมให้น้องเฟิร์สไหว้นะลีกว่าไปกว่าไปสำรวจบ้านเดี๋ยวปอบกันเฮ้ยโอเชียน
เสีย
น้องก็ไม่รู้นะผมมาถามว่ายายอยู่เปล่าคือวันนี้มากันสองคนนี่คืออุ่นใจหน่อยนะเดี๋ยวมาทางนี้ครับ
โอ้ย
รีอยู่ข้างลาวะเฮ้ยโอเชีย
เฮ้ยมา
เฮ้ย
โอ้ย
ไม่อยู่นะยายบ้านยายนี่คือทรุดโทรมหมดแล้วเดี๋ยวโกบเฮ้ยวะ
เฮ้ย
ชวนไปให้น้องเรียกยายดูนะยายครับยาย โอเชียว่า
โอเอ
น้องไม่เจอนะ ยายครับ ยายครับ อยู่บ้านเปล่า เสียงผู้หญิงไอ โอ้โห เสียงผู้หญิงไอ อยู่ด้านไหน
เฮ้ย
เขาแล
เฮ้ย
เฮ้ย ยาย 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 เฮ้ย ยายคือเดินซ้ายขวาเลยนะ
เบอร์ไอ
เนาะ ตั้งแต่ที่ยายสู้กับเสือสมิงที่จะมาเข้ามาช่วยผมนะ ยาย ยายครับ เฮ้ย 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 ยาย
ไอเอะ
อื้อหือ ยายคือ อื้อหือ ทรมานมากอะ ผมคิดว่านะ โอ้โห คือเสียงไอยายนี้ ยายบาดเจ็บตรงไหนครับ โอ้โห คือวันนั้นยายที่ผมมา location เสือสมิงนะ และที่ผมโดนเสือสมิงขัง ทีนี้ผมก็ได้ยินเสียงผู้หญิงนะ คือผมหันกล้องไปคือเป็นยายวิ่งเข้ามาช่วยผม ทีนี้สู้กันไปได้สักแป๊บ คุณยายเสียท่าให้เสือสมิงนะ
เบอร์ค่ะ
ยายครับ หายไปไหน หายไปไหน ไป ทวน เดี๋ยวลองไปนั่งซุ่มดู เดี๋ยวพวกผมไปส่องก่อน อ๋อ นู่น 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 คุณยายนะ เดี๋ยวจะลองนั่งดูนะ ผมว่านะ คุณยาย โอ้ ยายหิวไก่ไหม คือวันนี้ผมลืมไก่มาให้คุณยายอีกแล้วนะ คุณยายครับ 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 หลีทองลูกไกพงคูน่ะ เสียงคุณยายไอ เสียงคุณยายไอ นู่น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 คุณยาย คุณยายไปนู่นละทุกคน คุณยายไปนู่นละ นู่นนะ คุณยายคือขึ้นบ้านไปแล้วนะ นู่นนู่นนู่นคุณยายคือนั่งอยู่นู่นนะ ว่าไป ลุกขึ้นไปดูคุณยาย คุณยายครับ
เฮ้ย เบอร์ชนะแหละ
น้องก็ถามยายเป็นไร คุณยายครับ ได้กินอะไรยังครับ พี่ๆเพื่อนๆลุงป้านาทุกๆท่านนะ ลองฟังเสียงคุณยายไอ คุณยายครับ คุณยายครับ คุณยายน่าจะบาดเจ็บอย่างหนัก คุณยายไปไหน คุณยาย ยายไปไหนครับ เกซ้ายอ๋อ
ไม่ใช่อ่ะ
ผมก็คุยกับน้องนะ ผมก็ถามว่าน้อง ยายจะไปไหน คุณยายหายไปไหนแล้ว เผยว่า อุ้ย คือเมื่อกี้นะ เสียง โอ้ย นู่นไงยาย ไปด้านนู้นนะ พี่เพื่อนๆ ลองไปดูคุณยายกัน เดี๋ยวผมจะลองนั่งอยู่ตรงนี้นะ จะเวดแล้วเว้ย ยังมีหรอ นลีโลเออวะ เกียร์ซ้ายอ่ะ เมื่อกี้นะ ผมเจอคุณยายมาอยู่หลังกอไผ่ แล้วคุณยายก็หายไป คุณยายหายไปไหน ไป เดี๋ยวลองเดินดูรอบนึง ถ้าไม่เจอนะ ผมคิดว่าผมจะออกจากนอกพื้นที่ละ ถ้าไม่เจอคุณยาย คือคุณยายอยู่ตรงนี้ หายไปเลย โอ้ ผมเหยียบโดนไม้ ลีแค่ คอนเนลียูวะ พะละโอเชีย โอเชีย ไม่อยู่นะ ลีแค่ คือคุณยายหายไปไหน เมื่อกี้น้องบอกน้องโดนตรงนี้ อันนี้นะ คือเหล็กนะ แหลมมากเลย
เบอร์ลี่
ผมได้ยินเสียงคุณยายเรียกอยู่ เหมือนอยู่แถวข้างล่าง แนะ
ไม่ละ
เสียงเหมือนคุณยายอยู่ข้างล่าง ไปทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันตรงข้างล่าง คุณยาย ไป คือผมได้ยินเสียงคุณยายอยู่ข้างล่าง เอ้ย คว้า พี่ๆ เพื่อนๆ ผมเดินหลงมา เฮ้ย คว้า บ้านของเสือสมิง เอาแล้วไง ผมว่านะ เสือสมิงแปลงร่างมา เรียกเปล่า เฮ้ย ขนผมลุกเลย ดูนะ คือขนผมลุกเลย ภาษาโอริยกว่า เฮ้ย เดินหลงมาได้ยังไง
โซ่อยู่ค่ายเอ็กเลย
เดินหลงมาได้ยังไง บ้านของเสือสมิง ใช่ไหมควะ
ไม่แล้ว
เมหรอนะ แปลว่าใช่นะพี่เพื่อน ควะเหนื่อยคิดว่าเดอเชียขี้เนาะ
เบเดอร์
ผมก็ถามว่า เอ็งคิดว่าเจอเสือสมิงไหมน้องบอก เจอแน่ ถ้าเจอนี่ทำยังไงวะควะ
เบอร์เมอร์ เว
เวนั่นแหละ
เวเชอร์
เปิดป่าเหรอ
ไม่แล้ว
อ๋อ เปิดป่านะ เฮ้ย คุณยาย คุณยาย นี่ไง คุณยาย ไป ตามคุณยายไป อะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสือ เสือ คุณยายวิ่งหาย เสือ คุณยายวิ่งไปแล้ว
มาไอเอามาไอ
คว้ามือคว้า น้องบอกน้องยังมีวิชา โยนเลยคว้าคว้าเร็ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น้องเอาละน้องเอานะ คุณยายหาย คุณยายหายไปแล้ว
เบอร์มือดิพี่
เดี๋ยวผมถือไม้ไว้รอเลย น้องคืออยู่วะ
อยู่
เมื่อกี้คุณยายยังเดินมาอยู่นี่เลย แล้วคุณยายก็วิ่งหายไปในป่า ดูอยู่ ความมือ เฮ้ย ผมทิ้งไม้ก่อน มันเลอะมือนะเฮ้ย มันท่องวิชาคว้า มันท่องแข่งกับน้องนะ น้องบอกว่าพ่อน้องเคยสอนไว้ คว้าเอาแล้วไงคว้า คว้า คว้า มานี่ก่อน คว้าเอ็งลองส่องดูข้างหลังด้วยนะ มันไปไหนแล้ว เสียงมันอยู่ในป่า เฮ้ย คว้านี่ไง เฮ้ย อะไร มันเจออะไร เฮ้ย ยาย เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ มันวิ่งอะไรกัน นี่ไงคว้า คว้าไปตรงนู้นก่อน คว้า เอ็งมีวิชาไหมคว้า จะใส่มันนั่นแหละ โอเลียวกว่า เนอนะเบอร์เมอร์ โลก็เพียเออเมอร์ดาเนอ <coughs> แมงเข้าคอทุกคน มาลิ ลิเมอร์เดอ น้องเอาละ เกมเมอร์ดาเออ เอาแล้วนะ ระวัง น้อง เฮ้ย เฮ้ย ไป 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 ว่าเกซอน ว่า เบอร์เมอร์แล้วแหละ เบอร์เมอร์แล้ว ไป ทุกคน ออกไปเจอข้างนอกเลย ตอนนี้เราทั้งสองคนก็ได้ออกมาโลเคชั่นแล้วนะ อยู่ๆ ผมได้ยินเสียงคุณยายเรียก แต่ผมก็เดินมาเจอคุณยาย ทีนี้ ก็เสือสมิงไล่ตามคุณยายเพื่อเหมือนจะกินนะ คุณยายก็เลยวิ่งหนีหายไปทางป่า พวกผมก็หนีนะ หนีเอาชีวิต น้องเฟิร์สก็เหมือนมีวิชานะ ที่พ่อน้องเคยสอนใช่ไหม
ไม่รู้
ก็น้องแกก็จึงกำดินมากำหนึ่ง เป่า ก็หว่านไปใส่เสือสมิงอะ ทีนี้มันก็ร้อง ร้องเสร็จ ทีนี้น้องเฟิร์สก็ทำอีก เหมือนทำแล้วก็มันเป็นวิชาแข็งขึ้นมั้ง ผมไม่รู้ มันก็เลยเข้ามาจู่โจมใส่น้องเฟิร์ส ทีนี้ผมก็ไปช่วย ผมก็ไล่มันไปนะ แล้วก่อนจะกลับออกมา มันไล่ตามพวกผมติดๆ เลย จึงพวกผมก็เลยวิ่งออกมา
ก็เลยใกล้ด้วยซะ
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ผมขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆ ไปด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปผมต่อๆ ไป คลิปนี้พวกผมทั้งสองคนก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไว้เจอกันใหม่ครับ